อานิสงส์รักษาศีลห้า ขอนอบน้อมแด่พระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงเกล้า ต่อไปนี้จักได้นำเอาเรื่องอานิสงส์การรักษาศีลห้า และโทษของการล่วงละเมิดศีลห้า โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ศีลข้อที่หนึ่ง ปาณาติปาตาเวรมณี เว้นจากการฆ่าสัตว์ด้วยตนเอง หรือใช้ให้ผู้อื่นฆ่า สั่งให้ผู้อื่นฆ่า หรือฆ่าตัวเอง อันนี้มีโทษหนักกว่าฆ่าสัตว์ ถือว่าเป็นการฆ่าเช่นกัน เพราะไม่รู้จักคุณค่าของชีวิต ถ้าไม่ยกเว้น พระพุทธเจ้าตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปาณาติบาต อันบุคคลเสพแล้ว เจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ย่อมยังสัตว์ให้เป็นไปในนรก ในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ในเปรตวิสัย คือ เมื่อทำผิดศีลข้อหนึ่งนี้ ไม่รักษา ครั้นละจากโลกนี้ไปแล้วต้องตกนรก จากนั้นไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน จากนั้นไปเกิดเป็นเปรต ครั้นพ้นจากกรรมแล้วเกิดมาเป็นมนุษย์ จะได้รับผลกรรมอีก9ประการคือ 1. เป็นคนทุพพลภาพ 2. เป็นคนรูปไม่งามไม่น่าดู 3. มีกำลังกายอ่อนแอ 4. เฉื่อยชา 5. เป็นคนขี้ขลาด 6. ฆ่าตัวตายหรือถูกผู้อื่นฆ่า 7. มีโรคภัยเบียดเบียนมาก 8. ถึงความพินาศของบริวาร 9. อายุสั้น ส่วนผู้ที่เว้นจากการฆ่าสัตว์ รักษาได้แล้ว เมื่อละจากโลกนี้ไป จะได้เกิดเป็นเทวดา หรือถ้ากลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก ย่อมได้รับอานิสงส์23 ประการคือ 1. สมบูรณ์ด้วยอวัยวะน้อยใหญ่ 2. ร่างกายสมส่วน 3. สมบูรณ์ด้วยกำลังกาย 4. มีเท้างามประดิษฐานลงด้วยดี 5. เป็นผู้มีผิวพรรณวรรณะสดใส 6. มีรูปโฉมสะอาด 7. เป็นผู้อ่อนโยน 8. เป็นผู้มีความสุข 9. เป็นผู้แกล้วกล้า 10. เป็นผู้มีกำลังมาก 11. มีถ้อยคำสละสลวยเพราะพริ้ง 12. มีบริวารรักใคร่ไม่แตกแยกจากตน 13. เป็นคนไม่สะดุ้งตกใจกลัวต่อเวรภัย 14. ข้าศึกศัตรูทำร้ายไม่ได้ 15. ไม่ตายด้วยความเพียรฆ่าของผู้อื่น 16. มีบริวารหาที่สุดมิได้ 17. มีรูปร่างกายสวยงาม 18. มีสวดทรงสมส่วน 19. มีโรคภัยน้อย 20. ไม่มีเรื่องเสียใจหรือเศร้าโศก 21. เป็นที่รักของชาวโลก 22. ไม่พลัดพรากจากสิ่งที่รักที่ชอบใจ 23. อายุยืน ศีลข้อที่สอง เว้นจากการลักทรัพย์ด้วยตนเองหรือสั่งให้ผู้อื่นลัก ถ้าไม่เว้นพระพุทธองค์ทรงตรัสว่า อทินนาทาน อันบุคคลเสพแล้ว เจริญแล้ว ทำแล้วให้มาก ย่อมยังสัตว์ให้เป็นไปในนรก ในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ในเปรตวิสัย คือ เมื่อทำผิดศีลข้อสองนี้ หรือเมื่อละจากโลกนี้ไป ย่อมตกนรก พ้นจากนรกเกิดมาเป็นสัตว์เดรัจฉาน พ้นจากสัตว์เดรัจฉานไปเกิดเป็นเปรต ถ้ากลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกจักได้รับกรรม6ประการคือ 1. เป็นคนด้อยทรัพย์ 2. เป็นคนยากจน 3. เป็นคนอดอยาก 4. ไม่ได้สมบัติที่ตนต้องการ 5. ต้องพินาศในการค้า 6. ทรัพย์สินพินาศเพราะภัยต่างๆ เช่น อัคคีภัย อุทกภัย วาตภัย ราชภัย โจรภัย เป็นต้น ส่วนผู้ที่เว้นขาดจากการลักขโมย รักษาได้ ครั้นละจากโลกนี้ไป ย่อมเกิดเป็นเทวดา ถ้ากลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก จักได้รับอานิสงส์ 11 ประการคือ 1. จะเป็นผู้มีทรัพย์มาก 2. มีข้าวของและอาหารมาก 3. โภคทรัพย์ได้ไม่สิ้นสุด 4. โภคทรัพย์ที่ยังไม่เกิดก็เกิดขึ้น 5. โภคทรัพย์ที่ได้ไว้ครอบครองแล้ว ก็ยั่งยืนถาวร 6. หาสิ่งที่ปรารถนาได้รวดเร็ว 7. สมบัติไม่สูญเสียไปเพราะภัยต่างๆ 8. หาทรัพย์ได้โดยไม่ถูกแบ่งแยก 9. ได้โลกุตรทรัพย์คือพระนิพพาน 10. อยู่ที่ไหนก็เป็นสุข 11. ไม่รู้ ไม่เคยได้ยินคำว่าไม่มี ศีลข้อที่3เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกาม คือ เว้นผิดประเวณี ล่วงเกิน นอกใจ สามีภรรยาของตนเอง สามีแปลว่า บุรุษผู้เป็นใหญ่ในการดูแลกิจการทั้งปวง ภรรยาแปลว่า หญิงที่ประพฤติบริบูรณ์ด้วยการปฏิบัติบำรุงสามี พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า กาเมสุมิจฉาจาร อันบุคคลเสพแล้ว เจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว ย่อมยังสัตว์ให้เป็นไปในนรก ในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ในเปรตวิสัย คือ เมื่อล่วงเกินแล้ว กระทำผิดแล้ว ครั้นละจากโลกนี้ไป ย่อมตกนรก พ้นจากนรกไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน พ้นจากสัตว์เดรัจฉานไปเกิดเป็นเปรต ครั้นกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก ย่อมได้รับผลกรรม 17 ประการคือ 1. มีผู้เกลียดชังมาก 2. มีผู้ปองร้ายมาก 3. ขัดสนทรัพย์ 4. อดอยากยากจน 5. เกิดเป็นหญิงแล้วถูกทำร้าย 6. เป็นกระเทย ทอม ดี้ หรือเกย์ 7. เป็นชายเกิดในสกุลต่ำ 8. ได้รับความอับอายเป็นอาจิน 9. ร่างกายไม่สมประกอบ 10. มากไปด้วยความวิตกห่วงใย 11. พลัดพรากจากผู้ที่ตนรัก 12. ไม่มีคู่ 13. ผิดหวังในเรื่องความรัก 14. ถูกล่วงเกินทางเพศ 15. เป็นหมัน 16. ไม่มีลูก ถ้ามีลูกก็จะถูกเขาข่มขืน 17. อยู่ไม่เป็นสุขในชีวิตการครองเรือน ส่วนผู้ที่เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกาม รักษาได้แล้วไม่ให้ขาด ครั้นละจากโลกนี้ไปย่อมเกิดเป็นเทวดา หรือถ้ากลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกจะได้รับอานิสงส์20 ประการคือ 1. ไม่มีข้าศึกศัตรู 2. เป็นที่รักของชนทั่วไป 3. นอนก็เป็นสุข 4. ตื่นก็เป็นสุข 5. พ้นภัยในอบายภูมิ 4 คือ ไม่ตกนรก ไม่เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ไม่เกิดเป็นเปรต ไม่เกิดเป็นอสุรกาย 6. ไม่อาภัพ ไม่เกิดเป็นหญิง ไม่เกิดเป็นกระเทย 7. ไม่โกรธง่าย 8. ทำอะไรได้โดยเรียบร้อย 9. ทำอะไรได้อย่างเปิดเผยแจ่มแจ้ง 10. มีสง่าราศีคอไม่ตก 11. หน้าไม่ก้มมีอำนาจ 12. มีแต่เพื่อนฝูงรักทั้งบุรุษและสตรี 13. มีอินทรีย์ห้าสมบูรณ์ มีศรัทธาเชื่อมั่นในสิ่งที่ถูกต้อง มีความเพียร มีสติ มีสมาธิ และมีปัญญา 14. มีลักษณะสมบูรณ์ 15. ไม่มีใครรังเกียจ 16. ขวนขวายน้อย ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อย 17. อยู่ที่ไหนก็เป็นสุข 18. ไม่ต้องกลัวภัยจากใครๆ 19. ไม่ค่อยพลัดพรากจากของที่ตนรักของที่ตนชอบใจ 20. หาข้าว น้ำ ที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่มได้โดยง่าย ศีลข้อที่สี่ เว้นขาดจากการพูดเท็จ พูดโกหกหลอกลวง พูดไม่เป็นความจริง พูดไม่มีสัจจะ ถ้าไม่เว้น พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า มุสาวาท อันบุคคลเสพแล้ว เจริญแล้ว กระทำแล้วให้มาก ย่อมยังสัตว์ให้เป็นไปในนรก ในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ในเปรตวิสัย คือ ถ้ารักษาไม่ได้ หรือเมื่อละจากโลกนี้ไปย่อมตกนรก พ้นจากนรกไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน พ้นจากสัตว์เดรัจฉานไปเกิดเป็นเปรต หรือถ้ากลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก ย่อมได้รับกรรม10ประการ คือ 1. พูดไม่ชัด 2. ฟันไม่เป็นระเบียบ 3. ปากเหม็น 4. ไอตัวร้อนจัด 5. ตาไม่อยู่ในระดับปกติ 6. กล่าววาจาด้วยปลายลิ้นหรือปลายปาก 7. ท่าทางไม่สง่าผ่าเผย 8. จิตไม่เที่ยงคล้ายคนวิกลจริต 9. พูดอะไรไม่มีใครเชื่อ 10. ย่อมได้รับแต่เรื่องที่ไม่จริง ส่วนผู้ที่เว้นขาดจากการพูดเท็จ พูดแต่ความจริง มีสัจจะไม่โกหกหลอกลวง รักษาได้แล้ว เมื่อละจากโลกนี้ไปย่อมไปเกิดเป็นเทวดา หรือถ้ากลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกจักได้รับอานิสงส์14ประการคือ 1. มีอินทรีย์ห้าผ่องใส 2. มีวาจาไพเราะอ่อนหวาน 3. มีฟันเสมอ ขาวสะอาด 4. ไม่อ้วนจนเกินไป 5. ไม่ผอมจนเกินไป 6. ไม่สูงจนเกินไป 7. ไม่เตี้ยจนเกินไป 8. กลิ่นปากหอมเหมือนดอกบัว 9. ได้สัมผัสแต่สิ่งที่เป็นสุข 10. มีบริวารล้วนแต่ขยันขันแข็ง 11. มีถ้อยคำที่บุคคลเชื่อถือได้ พูดอะไรก็มีคนเชื่อถือ 12. ลิ้นบาง แดง อ่อน เหมือนกลีบดอกบัว 13. ใจไม่ฟุ้งซ่าน 14. ไม่เป็นใบ้ ไม่พูดติดอ่าง ศีลข้อที่ 5 เว้นขาดจากการดื่มสุราเมรัย เครื่องดองของมึนเมา สิ่งเสพติดให้โทษทั้งหลาย ถ้าไม่เว้นหรือไม่รักษา พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า สุราเมรัย อันบุคคลเสพแล้ว เจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ย่อมยังสัตว์ให้เป็นไปในนรก ในกำเนิดสัตว์ดิรัจฉาน ในเปรตวิสัย คือถ้ารักษาไม่ได้ หรือเมื่อละจากโลกนี้ไปย่อมตกนรก พ้นจากนรกไปเกิดเป็นสัตว์ดิรัจฉาน พ้นจากสัตว์ดิรัจฉานไปเกิดเป็นเปรต หรือถ้ากลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกจะได้รับผล6ประการคือ 1. ทรัพย์ถูกทำลาย 2. เกิดวิวาทบาดหมาง 3. เป็นบ่อเกิดแห่งโรค 4. เสื่อมเกียรติยศ 5. หมดยางอาย 6. ปัญญาเสื่อมถอย หรือพิการทางปัญญา ส่วนผู้ที่เว้นขาดจากการดื่มสุราเมรัย เครื่องดองของมึนเมา สิ่งเสพติดให้โทษทั้งหลาย รักษาได้แล้ว หรือเมื่อละจากโลกนี้ไป ย่อมเกิดเป็นเทวดา หรือถ้ากลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกจะได้รับอานิสงส์35 ประการคือ 1. รู้จักการอดีต อนาคตปัจจุบันได้รวดเร็ว 2. มีสติตั้งมั่นทุกเมื่อ 3. มีปัญญาดี มีความรู้มาก 4. มีแต่ความสุข 5. มีแต่คนนับถือยำเกรง 6. มีความขวนขวายน้อย หากินง่าย 7. มีปัญญามาก 8. มีปัญญาบันเทิงในธรรม 9. มีความเห็นถูกทาง 10. มีศีลบริสุทธิ์ 11. มีใจละอายแก่บาป 12. รู้จักกลัวบาป 13. เป็นบัณฑิต 14. มีความกตัญญู 15 มีกตเวที รู้จักตอบแทนบุญคุณ 16 พูดแต่คำสัตย์ 17 รู้จักเฉลี่ยเจือจาน 18 ซื่อตรง 19 ไม่เป็นบ้า 20 ไม่เป็นใบ้ 21 ไม่มัวเมา 22 ไม่ประมาท 23 ไม่หลงไหล 24 ไม่หวาดสะดุ้งกลัว 25 ไม่บ้าน้ำลาย 26 ไม่งุนงง ไม่เซอะซะ 27 ไม่มีความแข่งดี 28 ไม่มีใครริษยา 29 ไม่ส่อเสียดใคร และไม่มีใครส่อเสียด 30 ไม่พูดคำหยาบ และไม่มีใครพูดคำหยาบด้วย 31 ไม่พูดเพ้อเจ้อไร้สาระประโยชน์ 32 ไม่เกียจคร้านทุกวันคืน 33 ไม่ตนี 34 ไม่โกรธง่าย 35 ฉลาดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ และในสิ่งที่ไม่เป็นโทษ นี้แลคืออานิสงส์ของการรักษาศีลห้า รักษาให้สมบูรณ์ ให้บริบูรณ์ มิให้ขาด มิให้ทำลาย จักได้รับอานิสงส์ จักได้รับโทษตามที่กล่าวมานี้แล พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ศีลนำมาซึ่งความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ศีลนำมาซึ่งโภคทรัพย์สมบัติทรัพย์สินเงินทอง คนจะไปนิพพานได้ คนจะมีความสุขได้ก็เพราะศีล หลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระปรมาจารย์ใหญ่สายกรรมฐาน พระอรหันต์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เมตตาสอนเรื่องอานิสงส์ของการรักษาศีลห้าว่า อานิสงส์ของศีลห้า เมื่อรักษาได้ 1. ทำให้อายุยืน ปราศจากโรคภัยเบียดเบียน 2. ทรัพย์สมบัติที่อยู่ในความปกครอง มีความปลอดภัยจากโจรผู้ร้ายมาราวีเบียดเบียนทำลาย 3. ระหว่างลูกหลาน สามีภริยา อยู่กันด้วยความผาสุก ไม่มีผู้คอยล่วงล้ำ กล้ำกราย ต่างครองกันอยู่ด้วยความผาสุก 4. พูดอะไรมีผู้เคารพเชื่อถือ คำพูดมีเสน่ห์ เป็นที่จับใจไพเราะ ด้วยสัตย์ด้วยศีล 5. เป็นผู้มีสติปัญญาดีและเฉลียวฉลาด ไม่หลงหน้าหลงหลังจับโน่นชนนี่ เหมือนคนบ้าบอหาสติไม่ได้ ผู้มีศีลเป็นผู้ปลูกและส่งเสริมสุขบนหัวใจคนและสัตว์ทั่วโลก ให้มีแต่ความอบอุ่นใจ ไม่เป็นที่หวาดระแวงสงสัย ผู้ไม่มีศีลเป็นผู้ทำลายหัวใจคนและสัตว์ ให้ได้รับความทุกข์เดือดร้อนทุกหย่อมหญ้า ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่าน ทุกเมื่อเทอญ คัดลอกจากหนังสือพระไตรปิฎก ตะวันคำสุจริต บรรยายเรียบเรียง 11 มิถุนายน พุทธศักราช 2557